ใครมาตั้ง ice wall เฮ้ย มีคนมาตั้ง ice wall เฮ้ย ชิบหายแล้วมันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนขอร้องพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยมีคนดูผมจะ สี่ห้า ล้านแล้วแต่ติดตามไม่สูงเลย บางคลิปมีอยู่สิบหกไลค์คอมเมนต์ห้าสิบเจ็ด <laughs> กดไลค์ให้พี่ด้วยสินะอย่าลืมติดตามกันนะเนี่ยพี่ก็ทำให้ขำอย่างนี้แหละนะเนี่ยพี่หมอบพี่หมอบพี่เป็นเสือหมอบให้ดู เนี่ยแหละครับรัก Free Fire ตรงนี้แหละครับ ไปเธอไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย เย่ บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่เอ้ยทิ้งความเศร้ายิงกูแล้วใครวะ เฮ้ยตัวซ้ายนี่หว่าไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งโดนลุมโดนลุมจะมาลุมพี่เลยยังไง เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับเราอยู่ในแรงแดงมุ่งไปหาดาวที่สามนะครับน้องๆช่วยคอมเมนต์ที ปกติแรงอื่นมันมีสี่ใช่ไหม ถ้าแรงแดงเนี่ยมันจะกี่ดาวสี่ดาวแล้วขึ้นไปเลยใช่ไหมครับเป็นอะไรนะ master master อะใช่ไหม หรือว่าต้องทำห้าดาวครับผมไปดูบางช่องเห็นมีห้าดาวด้วยผมเลยงงงเจ้ยเจ้ยติดหยอกหยอก ติดทุกทีเฮ้ยปืนไก่อกโอ้ยตายตาย เอาแต้มมาให้พี่เถอะเป็นแชมป์แล้ว บอกตรงๆหัดตั้งไอวอล นะครับเดี๋ยวมือแข็ง มีอยู่อย่างนึงครับอยากจะขอร้องพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยมีคนดูผมจะ สี่ห้า ล้านแล้วแต่ติดตามไม่สูงเลย บางคลิปมีอยู่สิบหกไลค์คอมเมนต์ห้าสิบเจ็ด <laughs> มันจะคอมเมนต์อะไรเยอะแยะเนี่ย กดไลค์ให้พี่ด้วยสิน้องที่คอมเมนต์เนี่ย หยอกหยอกแต่ขอนะเฮ้ย ใครมาตั้ง ice wall เฮ้ย มีคนมาตั้ง ice wall เฮ้ย ชิบหายแล้วมันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอน ท่านผู้ชม อ้าวที่กูตั้งนี่หว่าโอ้ย โอ้ยตกใจครับท่านผู้ชม งงมัวไปภาคว่า นะอย่าลืมติดตามกันนะเนี่ยพี่ก็ทำให้ขำอย่างนี้แหละนะเนี่ยพี่หมอบพี่หมอบพี่เป็นเสือหมอบให้ดู แหมตกใจไอ้วอตัวเอง โอ้ยโอเค สองกระบอกจบแล้วเกมนี้จบครับโอเค เจม ตามนั้นเลยนะเอาบอทมา ขอบอทอย่างเดียว นู่นเลยแล้ว Grandmaster ค่อยว่ากันฝึกไปในตัว เจอเรียบร้อยท่านผู้ชมเจอแล้วครับประเดิมประเดิมไก่โอ๊ก เอ็กซ์ เอ็ม แปด มีเสริมเข้ามาครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ยินเสียงกระสุนเอ็งจะมาทำไม เอ็งมาเอ็งก็ตุย รู้สึกว่าตอนนี้บอทแม่งชักเริ่มเสริมครับชักเริ่มแบบเข้าหาผมทีละสามสี่คนครับเนี่ยก็มดอ่ะ คนคนคนไม่ใช่บอทลืมไปครับพูดผิด น่าจะเป็น ช่องเดียวในประเทศไทยก่อน ที่เจอแต่บอท เฮ้ยตอนแรกผมเข้าใจว่าผมเล่นบนคอมแล้วก็เจอบอทผมไปดูมาแล้วครับผมเล่นมือถือมาตั้งประมาณยี่สิบกว่าตอนตอนนั้นอ่ะตอนที่ยังไม่เล่นในคอมอ่ะ เจอเจอบอทหมดเลยโอ้ยมันยังไงวะ ไอ ดี พี่เนี่ย ถ้าหนึ่งในล้านจะมีสัก ไอ ดี หนึ่ง พี่ขอเป็น ไอ ดี นั้นละกัน ปะขับรถครับขับรถ ขับเป็นที่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะมีคลัตช์ไหมโอเคต้องบีบคลัตช์ด้วย แล้วก็อันนี้เบรกนะโอเคพร้อมไปมากมายเอ้ยสกิดไปแล้วครับหนึ่งอันขี้เกียจเลี้ยวเอ้ยเลี้ยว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 อันนี้ไม่เลี้ยวเดี๋ยวโดนชนสิบล้อ ไปหาคนดีกว่าครับทุกครั้งเลยทุกแมตช์เลยวงไม่อยู่กับเรา เฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นที่สูงดีกว่าครับท่านผู้ชมดีไหม ขึ้นไปอยู่ที่สูง สวยไหมสวยไหม รถก็สวย skin ก็สวยไก่โอ๊กก็สวย เนี่ยแหละครับรัก Free Fire ตรงนี้แหละครับ skin แม่สวยจริงๆครับที่เงียบไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเฮ้ยมีจุดแดงครับมีจุดแดง เอาแล้ว แหม่ห่างชี้เด เฮ้ยคนคนคนท่านผู้ชมคนคนยิงเลย เฮ้ยมันจะขึ้นมาครับมันจะขึ้นมาแต่ผมยิงไม่ได้ปืนมันกดไม่ลงแล้วอ่ะมันติดมันติด ต้องลุกต้องลุกเฮ้ยรู้สึกว่าบอทจะมาลุมผม เฮ้ยอย่าเพิ่งมาลุมกัน เต็มไปหมดครับท่านผู้ชมเนี่ยเพียบอุ้ยยิงติด reload reload ทำไมพี่มีสองกระบอกไอ้น้อง แหมเวลาขึ้นมาก็จะขึ้นมาเอาทีละสองสามเลยนะเดี๋ยวนี้ อ๋อเมื่อกี้มันติดไอ้นี่ครับส่วนโค้งของภูเขามันกดมันกดปืนไม่ลงไง ผมก็เอ๊ะทำไมอย่างนั้น เดี๋ยวเราลูดสลิงไปดีกว่าครับรถเลิศไม่เอาแล้วไปเธอไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย เย่ บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่เอ้ยทิ้งความเศร้ายิงกูแล้วใครวะ เฮ้ยตัวซ้ายนี่หว่าไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งโดนลุมโดนลุมจะมาลุมพี่เลยยังไง พี่ไก่โอ๊กสองอันแหมเจม ทำไมทำงี้เล่า ค่อยๆมาทีละคน เอออย่างเงี้ยเออเอ้ยหนีหนีหนีเก่งหนีเก่งเหลือเกิน ค่อยๆมาทีละคนสองคนพอ เอาละครับท่านผู้ชมแปดแล้วครับตอนนี้เหลือสิบสอง เก็บกระสุนนิดหนึ่งนี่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 เก็บหุ้ยหุ้ยยิงเข้ายิงเข้าตั้งไอวอลหุ้ยเกือบตุยแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยบอทตัวนี้ยิงเข้าอ่ะ เฮ้ยจะมาซ้ำพี่เหรอพี่กระโดดกระโดดแล้วงัดงัดตัวยิงยิงใต้เลย ติดกระทะยิงขา เฮ้ยเอ็งจะมาพันอะไรกับพี่ตรงนี้โยกกันไปโยกกันมาตีทุบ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 เฮ้ยชิบหายทุบไอวอล เอ้ยลูกซองลูกซองลูกซองพกมาไก่โอ๊กดีกว่า เสียเวลาเสียนาฬิกาเปล่าๆ โอเคครับ ทะยานเข้าสู่สิบเป็นที่เรียบร้อย ดูแล้วแชมป์ไม่หนีไปไหนแล้วครับเล่นมากไปหน่อย หยอกมากไปนิด แหมกำลังร้องเพลงเลยเมื่อกี้ ลูดมาอย่างสบายๆ กระสุนเพียงพอเท่าที่ดู โอเคครับเราจะเข้าไปสู่มุ่งหน้าความเป็นแชมป์ เสียงอะท่านผู้ชมเสียงอะเสียงอะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยสวักลีเออค่อยๆมากันนะลูกนะอย่ามากัน สามสี่ ตัวพี่กระตุยเหมือนกันมาพร้อมกันเนี่ยนะเอ็งยิงกันคนละเม็ดพี่ก็ไม่ไหวหรอกนะ <laughs> หยอกหยอก ก็เหลือห้าคนครับท่านผู้ชมเอ้า มันยังไงกันมีการยิงตุยกันไปครับ เฮ้ยหรือจะเป็นของแข็งที่หลุดมาหนึ่งชีวิต ยิงคนของพี่ได้ยังไง นี่แกยิงคนของพี่ได้ยังไงเอาละครับท่านผู้ชม เราเข้าใกล้จุดแดงแล้วครับเราจะเข้าไปจัดการมันยกปืนไก่โอ๊กหุยซ้ายขวามีมีพร้อม หุยยิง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 เอ็งไปหนึ่งครับเหลือสี่ครับท่านผู้ชมเอ็งจะหนีไปไหนงัดงัดเอ้ยหนีไปแล้วท่านผู้ชม หาเอ้ย หนีไปไหนวะเนี่ยขึ้นมาแล้วเจอตายเหลือสองคนครับท่านผู้ชมเอ็งสองเอ็งซ้ายตัวเฮ้ยขวาตัวยิงกันสองอันเลยชิบหายเอ้ย เฮ้ย บอกเลยอย่าเพิ่งลุมแหมแข่งกันยิงเลยนะเอง เข้าไอ้วอลไม่ทันด้วย แต้มยุบเลยท่านผู้ชม ยังดีนะครับยังได้มาสามสิบสองแต้มนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้แมตช์หน้านะครับใกล้แล้วเราใกล้แล้วครับใกล้ได้สามดาวจริงๆครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ